พี่น้องก็ลองย้อนยุคเข้าไปในยุคของท่านนบีได้ดูคำสอนของศาสนาอิสลาม นะครับนบีพยายามที่จะทำให้พวกเขาได้เห็นว่านี่คือ ความรักที่เราจะต้อง ตักเตือนกันในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ช่วยกันปกปิดหมกเม็ดเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่เราต้องการที่จะได้ ร้านค้ามากมายพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็แล้วแต่ นะครับ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับอัลมุสลิมอะคุลมุสลิมลายะฮิลลุลิมุสลิมินบาอะมินอะคีฮิบัยอันฟีฮิอัยบุนอิลลาบัยยะนะฮูละ มุสลิมเนี่ยเป็นพี่น้องกันและไม่อนุญาตที่จะให้มุสลิมคนหนึ่งขายของที่มีตำหนิ เว้นแต่ว่าจะต้องบอกให้เขาทราบว่าอันนี้มันมีตำหนินะอาจจะลดราคาได้แต่ไม่ใช่ว่าหวังจะได้ผลประโยชน์ถ้าเขาไม่ถามฉันก็ไม่บอก นะขายรถขายอาหารขายผลไม้เราจะขายอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับถ้ามันมีตำหนิ เราก็ต้องชี้แจงเขา นะครับ เราก็จะต้องบอกเขาให้ได้รับทราบในสิ่งเหล่านั้นเพราะใครที่คดโกงนั้นไม่ใช่พวกของเรา ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องนี่คือหลักคำสอนของศาสนาเพื่อต้องการที่จะให้สังคมให้ตัวของเราให้มุสลิมเนี่ยมีชีวิตอยู่อย่างสันติ นะครับถ้าเราขายของผิดขายของไม่ดีไปเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรคือการด่าทอคือการบาดหมางไม่ให้มาอัพกันนะครับฉันจะไม่ไปซื้อร้านมันแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและปัญหาก็จะตามมา อิสลามตัดปัญหาเรื่องเหล่านี้ของที่มันมีตำหนิเราก็ขายไปตามลดราคามันไป บอกชี้แจงพูดถึงความซื่อสัตย์และความเป็นมุสลิมจะต้องมีอามานะ พี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องได้ฟังตัวอย่างนี้ คนในสมัยก่อนเขารักษาคำมั่นสัญญา เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเขาโดยที่เขาไม่คิดที่จะเอาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของคนอื่น แต่คนมนุษย์ในปัจจุบันอะไรที่เป็นโอกาสอะไรที่เป็นความความดีหรือประโยชน์ที่เขาจะได้ถึงแม้ว่าจะบนความทุกข์ของพี่น้องเขาก็ เอาทุกอย่างแต่พี่น้องกับศาสนาอิสลาม ไม่ใช่แบบนั้น พี่น้องลองฟังครับ ในหนังสือของ สารานุกรมของอิหม่ามตับรอนีได้บันทึกเอาไว้ ท่านจารีดบินอับดุลละห์ท่านเป็นซอฮาบะห์ นะครับ ได้อยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านเนี่ย สั่งให้ทาสของท่านเนี่ยไปซื้อม้ามาตัวหนึ่ง นะครับพอทาสคนนี้ไปหาม้ามาได้ นะครับในราคาประมาณสามร้อยดิรฮัม แล้วก็นำม้ามากับเจ้าของม้ามาหาท่านจารีดบินอับดุลละห์ นะครับมาเพื่อที่จะเจรจากันเพื่อที่จะรับเงิน ท่านจารีดก็บอกกับเจ้าของม้าบอกว่าเฮ้ยม้าของท่านเนี่ยมัน มันน่าจะมีราคามากกว่าสามร้อยดิรฮัม และฉันจะขอซื้อเป็นราคาสี่ร้อยดิรฮัมได้ไหม เจ้าของม้าก็บอกว่าได้สิ โอ้อบูอับดุลลอฮ์ และท่านยะรีดก็กล่าวต่อไปอีกว่า มันไม่น่าจะสี่ร้อยนะมันน่าจะเป็นสักห้าร้อยท่านจะขายไหม ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับท่านอับดุลท่านเจรีดเนี่ยก็เพิ่มราคาไปทีละร้อยทีละร้อยจนกระทั่งถึงแปดร้อยดิรฮัม นะครับ พอแปดร้อยดิรฮัมแล้วราคานี้พอใจก็เลยซื้อขายกัน แล้วมีคนถามว่าทำไมท่านเจรีดถึงทำเช่นนี้ปกติเราเนี่ยนะครับเห็นของอะไรเราก็ต้องต่อจนกว่า เขาจะไม่ไหวแล้วแหละถึงจะเอาถึงจะซื้อ นะครับไม่มีใครเพิ่มราคาขนาดนี้แต่ทำไม ท่านเจรีดบินอับดุลลอฮ์ถึงให้ราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงราคาที่เหมาะสมแล้วท่านก็พอใจที่จะซื้อม้าตัวนี้ในราคาแปดร้อยดิรฮัม พี่น้องครับดูคำสอนและคนที่เป็นซอฮาบะห์เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยฉันเคยให้สัตยาบันกับท่านนบีไว้ในหะดีษบทหนึ่งที่บันทึกอิหม่ามบุคอรีบอกว่าบายะตูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลาชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์วะอิกอมิสศอลาตวะอีตาอิสซะกะวะซัมมิวะตออะวะนุศฮิลิกุลลิมุสลิมิน นะครับบอกว่าฉันเคยให้สัตยาบันกับนบีเอาไว้ว่าฉันปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์มุฮัมมัดเป็นศาสนาทูตว่าฉันจะละหมาดจะจ่ายซะกาตจะเชื่อฟังต่ออัตต่ออัลลอฮ์และรอซูลุลลอฮ์และฉันจะ เอื้อประโยชน์ให้กับมุสลิมไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหรือคำพูด พี่น้องครับท่านยะรีดบอกว่าอะไร พอท่านยะรีดได้พูดถึงหะดีษบทนี้ที่ท่านเนี่ยเคยให้สัตยาบันกับนบีเอาไว้ว่าฉันจะเป็นผู้ที่เอื้อประโยชน์ ให้กับพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำหรือการปฏิบัติสิ่งใดก็แล้วแต่หากว่าเห็นพี่น้องมุสลิมได้รับความเดือดร้อน ท่านยะรีดบอกว่าอะไรครับในสิ่งที่เขาขายเนี่ย ม้าที่เขาขายเนี่ยฉันมองดูเลยว่า มันไม่ใช่สามร้อย แต่เขาอาจจะขายอันเนื่องมาจากความเดือดร้อน หรือความจำเป็นอะไรสักอย่างที่เขาต้องขาย นะครับเพราะว่าที่ฉันให้ราคาขนาดนี้ก็เพราะว่าต้องการที่จะช่วยเหลือเขา บนความเดือดร้อนของพี่น้อง นะครับให้ราคาเหมาะสมกับราคาตลาด โดยที่ท่านไม่เป็นคนที่กดขี่ข่มเหงหรือเอารัดเอาเปรียบบนประโยชน์ของคนอื่นทั้งๆที่ว่าเขาเดือดร้อนท่านไม่ได้มองประโยชน์ของตัวเองพี่น้องครับที่จ่ายไปในราคาแปดร้อยก็เพราะต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องมุสลิม ไม่ใช่ต้องการที่จะฉกฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบ นำมาซึ่งประโยชน์ของตัวเองพี่น้องดูแบบอย่าง ความดีงามของซอฮาบะห์เพราะเขาสัญญากับนบีบอกว่าเขาจะให้ประโยชน์ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมทุกคน เราสามารถที่จะบิดพลิ้วได้เราสามารถที่จะต่อราคาได้เป็นเรื่องปกติแต่ซอฮาบะห์ก็บอกว่า เขาคนนี้เคยให้สัญญากับนบีว่าเขาจะไม่คิด ที่จะเอาประโยชน์บนความทุกข์ของคนอื่น ซุบฮานัลลอฮ์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือแบบฉบับนี่คือแบบอย่างอันดีงามที่อยากจะให้เราเนี่ยนำไปปฏิบัตินำไปเป็นบทเรียนนำไปเป็น ข้อเตือนใจว่านี่คือ วีรบุรุษบรรพบุรุษของเราที่พวกเขาเหล่านั้นได้ปฏิบัติสิ่งเหล่านี้เอาไว้ อย่าฉกฉวยโอกาส ประโยชน์ของตัวเอง บนความเดือดร้อนของพี่น้องของเรา เราอาจจะเห็นในสังคมมากมายที่จะฉกฉวยโอกาส ไม่ได้สนใจใครทั้งนั้น อะไรที่ตัวเองได้อะไรที่ตัวเองมีประโยชน์ฉันเอาหมด แต่ศาสนาอิสลามเป็นศาสนา แห่งการดำเนินชีวิตช่วยเหลือผู้อื่น ถึงแม้ว่าตัวเองนั้นมีความต้องการมากแค่ไหนก็แล้วแต่นี่คือแบบอย่างของศาสนาอิสลามฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายก็อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้นำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะประทานความเมตตาให้กับเรา